หูยาวเล่าเรื่อง เสนอตอน เมี้ยว ๆ พาน้องเที่ยว
เพื่อนๆอยากไปเที่ยวสวนดอกไม้ของหนูจี๊ดกันไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวสวนดอกไม้ของหนูจี๊ดกัน
เมื่อดอกไม้ที่สวนของหนูจี๊ดบาน หนูจี๊ดก็ชวนเพื่อนๆมาชมสวนดอกไม้ที่บ้านของหนูจี๊ด
หนูจี๊ดหูยาวกับสามสีมาแล้ว
วันนี้สามสีพาน้องสีสันกับน้องสดใสมาด้วยนะ
สวัสดีจ้าหูยาว สามสีอ้าวสีสันและสดใส มากันแต่เช้าเลยเพื่อนๆ นั่งรอกันตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหนูจี๊ดจะไปเอาน้ำดอกอัญชันมาให้ดื่มกัน
เอาเดี๋ยวหูยาวไปช่วยสามสีดูน้องเองนะ
สบายมาก
สามสีเห็นผีเสื้อไปเกาะที่ดอกไม้ จึงเดินตามไปดู โดยไม่สนใจดูน้องสีสันกับสดใส
เสียงอะไรอ่ะ
ทุกคนวิ่งมาทางเสียงกระถางแตก
เอ้า กระถางหล่นแตกแล้วอะ
อุ๊ย นั่นมันกระถางกุหลาบ ดอกกุหลาบช้ำหมดเลย
ฝีมือน้องสีสันกับน้องสดใสแน่ๆเลย ไปไหนกันแล้วนะเมียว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 เมีย
วิ่งไปโน่นแล้ว
ว
สามสี หูยาว ช่วยหนูจี๊ดจับน้องสีสันกับสดใสหน่อยนะ ตอนเนี้ยวิ่งเข้าไปในกอดาวเรืองแล้วอะน้องอะตะปบดอกดาวเรืองเล่นเละเทะไปหมดเลย
หูยาว สามสี หนูจี๊ดรีบวิ่งตามเสียงไป หนูจี๊ดก็กำลังวิ่งไล่จับน้องสีสันและสดใส ที่กำลังคุ้ยเขี่ยกอดอกดาวเรือง
สีสันสดใสกลับมาก่อน ดูสิกระจุยกระจายหมดแล้วอะ
สีสันสดใส มาหาพี่สามสีมา มาเร็วมาเร็วเมีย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 วเมี
สีสัน สดใส อย่าทำอะไรดอกไม้ หยุดก่อน มานี่ก่อน
เมียว มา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 นั่งตรงนี้ก่อน เมียวเมียวเมียว
สีสันสดใส ไปวิ่งเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ข้าวของดอกไม้พังหมดเลย แล้วกระถางบาดน้องหรือเปล่าเนี่ย สามสีดูสิ
ไหนไหนมาดูสิเมียวเมียวเมียว ไม่มีนะ ไม่งั้นไม่น่าจะวิ่งไปเล่นดอกดาวเรืองได้หรอก
โอ้ยดูสิ ดอกดาวเรืองเละเทะหมดเลย กระถางกุหลาบก็แตก หนูจี๊ดอะปลูกดอกกุหลาบไว้อะออกดอกแค่ต้นเดียวเอง
สามสีอ่ะ เวลาพาน้องสีสันกับสดใสมา สามสีจะปล่อยให้น้องเล่นกันเองไม่ได้นะ น้องอ่ะยังเล็กอยู่ นอกจากจะทำของพังแล้วอ่ะ ยังอาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้นะ
เมียวสามสีขอโทษนะ เดี๋ยวสามสีมาช่วยปลูกดอกไม้ให้หนูจี๊ดใหม่ก็แล้วกันนะ เมียว
จริงๆนะสามสี สามสีสัญญาเลยนะ
เมียว
สีสันสดใสเป็นยังไงบ้าง
น้องอ่ะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว มากินน้ำดอกอัญชันเย็นๆกันดีกว่า
เห็นไหมเด็กๆ เวลาพาน้องไปเที่ยว เราต้องดูแลให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเรื่องวุ่นวาย เหมือนที่สีสันกับสดใส วิ่งเล่นจนทำกระถางแตก ที่สำคัญเมื่อทำผิดต้องรู้จักขอโทษและรับผิดชอบ เหมือนที่สามสีขอโทษ และจะช่วยหนูจี๊ดปลูกต้นไม้ เมียวเมียว พาน้องเที่ยว ต้องดูแลน้องให้ดีๆ นะจ๊ะ